เป็นผู้ชนะนะครับจากทางสระบุรีครับได้แก่ เอส บี อาร์ ศูนย์แปด มะปราง ขอแสดงความดีกับทั้งสองท่านด้วยนะครับยุวเฟิร์นและมะปรางนะครับสำหรับรางวัลนะครับจากทางแบรนด์เอิร์นนั่นเองครับ ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับและเราไปต่อนะครับกับอีกหนึ่งแคมเปญนะครับที่ถือได้ว่าเป็นวันแรกนะครับที่เราได้มาเข้ากองและถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญทำยังไงก็ได้คุณแน่นอนถ้าเกิดใครอยากทราบว่านะครับจะจำขนาดไหนนะครับโลกต้องจดจำก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับทาง Facebook Fanpage ของ Miss Grand กรุงเทพมหานครได้เลยครับ เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้ชนะแคมเปญเข้ากองยังไงให้โลกจำกับ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ทางฝั่งกรุงเทพกันแล้วทุกคนต่อไปเรามาทางฝั่งของสระบุรีกันบ้างเขาบอกว่าทำยังไงนะครับให้โลกได้จำเรานะครับในฐานะนะครับที่เรามารายงานตัวในวันแรกของทางฝั่งสระบุรีนะครับเขาก็มีจุดเด่นต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งของขึ้นชื่อนะครับหรือว่านะครับเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดก็มีนะครับ ศูนย์ห้าพลอย ขอแสดงความยินดีนะครับกับน้องพลอยด้วยนะครับ เอส บี อาร์ ศูนย์ห้า และอีกหนึ่งคน ที่ได้รับรางวัลนี้นะครับกับผู้ชนะแคมเปญเข้ากองยังไงให้โลกจำของทางสระบุรีครับ เอส บี อาร์ หนึ่งแปด เพิร์เรียกได้ว่าโลกต้องจดจำนะครับ กับการรายงานตัวเข้ากองของพวกเราทั้งสองคนนะครับถ้าเกิดใครอยากจะย้อนรับชมนะครับภาพแห่งความประทับใจว่าทำยังไงโลกถึงจะจำไปดูได้ทาง Facebook Fanpage นะครับของ Miss Grand สระบุรีครับ ยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ เอาละครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับก่อนที่เราจะมาทราบผลกันแล้วนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งให้กับน้องๆทั้งหกคนครับรวมถึงนะครับน้องๆทางด้านหลังอีกสามสิบหกท่านด้วยนะครับ และสำหรับนะครับ ในการประกาศผลนี้ครับผมจะเริ่มต้นจากทาง Miss Grand กรุงเทพมหานครขอเชิญสามคนสุดท้ายครับ เราจะเริ่มต้นนะครับการประกาศนะครับจากรองอันดับสอง Miss Grand ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งรางวัลรองอันดับสองนะครับ Miss Grand ขวัญใจกรุงเทพมหานครนะครับจะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทสายสะพายและช่อดอกไม้ครับ และรองอันดับสองได้แก่ เค ที เอ็ม ศูนย์เจ็ด ครับกฤษฎาพรนาไกร ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับน้องๆนะครับ เค ดี เอ็ม ศูนย์เจ็ด กฤษฎาพรนาไกรด้วยนะครับ และนี่นะครับคือรองอันดับสองของเราในค่ำคืนนี้นะครับกับ Miss Grand ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและตอนนี้ครับเราเหลือนะครับสองคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ เค ที เอ็ม หนึ่งห้า ยู เฟิร์นและ เค ที เอ็ม ศูนย์แปด น้องพริ้งครับ และหนึ่งในสองคนนี้ จะคือ Miss Grand ขวัญใจกรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสี่ รายชื่อและหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปครับคือเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand ขวัญใจกรุงเทพมหานคร และ Miss Grand ขวัญใจกรุงเทพมหานคร ได้แก่ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม หนึ่งห้าครับยุวพรทรงงามครับ คือมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครและนั่นหมายความว่า เค ที เอ็ม ศูนย์แปด ครับพริ้งชุติยาเจรกุลคือรองอันดับหนึ่งครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ครับขอเชิญคุณมอร์ฟีนรัชรินอุ่นเมืองคำครับให้เกียรติในการมอบมงกุฎครับและขอเรียนเชิญนะครับ คุณอรอนงค์อินตะ ซี อี โอ ออคิดวันเดอร์ครับได้มอบเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท by ออคิดวันเดอร์ครับ ซึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครนะครับจะได้รับนะครับสายสะพายประจำตำแหน่ง trophy เกียรติยศช่อดอกไม้ครับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท by Orchid Wonder และมงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานคร และนี่นะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ คือเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ เค ที เอ็ม หนึ่งห้า ยุวพรทรงงาม และต่อไปครับขอเชิญนะครับ เค ที เอ็ม ศูนย์แปด ครับชุติยาเจรกุลนะครับน้องพริ้งครับได้รับตำแหน่งนะครับกับรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งรองอันดับหนึ่งนี้นะครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้และเงินรางวัล ห้าพัน บาทครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องพริ้งด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับนะครับทั้งสามคนด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับคุณมอร์ฟีนนะครับรวมถึงนะครับคุณอรอนงค์เป็นอย่างสูงครับเรียนเชิญนะครับน้องๆทั้งสามคนนะครับให้เกียรติในการถ่ายภาพนะครับกับทางคุณมอร์ฟีนและคุณอรอนงค์ครับ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งจังหวัดนะครับกับมิสแกรนด์ขวัญใจกรุงเทพมหานครเรายังเหลืออีกหนึ่งจังหวัดนะครับกับมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีนั่นเองครับ และในช่วงนี้ครับเราให้นะครับ Provincial Director ของเรานะครับรวมถึงผู้สนับสนุนนะครับได้ร่วมบันทึกภาพนะครับกับ Top ทรี ของเรานั่นเองครับ เอาละครับทุกท่านครับอีกสักครั้งครับขอเสียงปรบมือกับทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอบคุณคุณออนอนงนะครับและขอบคุณคุณมอร์ฟีนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับและเราจะเดินทางกันต่อนะครับในการประกาศผลนะครับกับรางวัล มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีขอเชิญน้องๆทั้งสามคนครับเรียนเชิญตรงกลางได้เลยครับ เราจะเริ่มต้นจากการประกาศนะครับรองอันดับสองมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับ ซึ่งรองอันดับสองนี้นะครับจะได้รับสายสะพายช่อดอกไม้นะครับพร้อมกับเงินรางวัล สามพัน บาท และทุกท่านครับรองอันดับสองมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีได้แก่ เอส บี อาร์ เอส บี อาร์ ศูนย์หนึ่งครับพรสุพัฒน์ประชุมวัน Dream Panda คือรองอันดับสองมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับ จะได้รับสายสะพายช่อดอกไม้นะครับพร้อมกับเงินรางวัล สามพัน บาทครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ Dream Panda ครับรองอันดับสอง Miss Grand ขวัญใจสระบุรี และตอนนี้ครับเหลือสองท่านกับ เอส บี อาร์ ศูนย์แปด มะปรางและ เอส บี อาร์ สิบ แมงปอ หนึ่งในสองคนนี้ใครจะเป็น Miss Grand ขวัญใจสระบุรีขอเสียงหน่อยครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ รายชื่อและหมายเลขที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปคือเจ้าของตำแหน่ง มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งได้แก่ มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ S V R ศูนย์แปดศูนย์สี่ วันนี้ นั่นหมายความว่า เอส พี อาร์ หนึ่งศูนย์ ครับแมงปอเป็นวิชาหน้าแดงคือรองอันดับหนึ่งครับ และในช่วงเวลานี้ครับขอเรียนเชิญคุณมอร์ฟีนนะครับและคุณนรอนงค์ครับ ซึ่งสำหรับนะครับรางวัลชนะเลิศมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งมงกุฎเกียรติยศ trophy ช่อดอกไม้และเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท โดยโอเอ็มฟันเดอร์ครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ มิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับ เอส พี อาร์ ศูนย์แปดศูนย์สี่ อ้วนดี ขอแสดงความยินดีกับน้องมะปรางด้วยนะครับ และต่อไปครับขอเชิญนะครับ เอส พี อาร์ หนึ่งศูนย์ ครับน้องแมงปอครับรับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีครับเรียนเชิญครับ ซึ่งสำหรับนะครับรองอันดับหนึ่งนะครับจะได้รับนะครับสายสะพายประจำตำแหน่งช่อดอกไม้และเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทครับ เรียนเชิญแมงปอเลยครับกับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีในค่ำคืนนี้ครับ และขอเชิญน้องๆอีกสองท่านนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับ กับทางคุณมอร์ฟีนและทางคุณออนอนงค์ครับ และนี่ก็เป็นทีมนะครับสามคนนะครับของมิสแกรนด์ขวัญใจสระบุรีในปีนี้นั่นเองครับ เอาละครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสามท่านด้วยนะครับ